ทำไมเราต้องปฏิบัติธรรมทำไมเราต้องประพฤติธรรมรักติธรรมจาริงผู้ปฏิบัติธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมโดยแท้ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมโดยแท้เพราะอะไรเพราะว่าธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถรวมใจของเรา ไม่ให้แตกกระสานซ่านเสร็จออกไปตามโลกตามสงสารเขาไม่ชื่นชมสิ่งที่ดีไม่ชื่นชมสิ่งที่ดี และก็ไม่ตำหนิสิ่งที่ชั่วไม่ชื่นชมสิ่งที่ดีและก็ไม่ตำหนิสิ่งที่ชั่วจนมากเกินไปว่าเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการชื่นชมสิ่งที่ดีมากเกินไปก็จะทำให้จิตใจของเราเป็นทุกข์ว่าดิการตำหนิสิ่งที่ชั่วจนมากเกินไปก็ผ่านจะให้ใจของเราเสียหายและเป็นทุกข์ว่าดิซึ่งไม่ใช่แนวทางของนักนิธรรมโรสนี้เพราะอย่างว่ามันบ่เที่ยงทั้งสองทางสิ่งที่ดีก็ไม่เที่ยงจะเป็นวัตถุก็ตามจะเป็นอะไรก็ตามเรามาทางด้านจิตใจก็ปุญญาวิสังขารเราถ้าพูดถึงหลักธรรมเลยปุญญาวิสังขารเป็นสังขารที่คิดปรุงขึ้นในความดีเนี่ยสุดท้ายมามันก็ไม่เที่ยงเราหรือจะพูดง่ายๆว่าอารมณ์ดีอยู่กับเราได้ทั้งวันไหม อารมณ์ร้ายอยู่กับเราได้ทั้งวันไหมนี่เราว่าปุญญาวิสังขารอปุญญาวิสังขารว่าหรือวัตถุก็ตามแต่นะสิ่งที่ดีถ้าเราชื่นชมไปนะก็มีความยึดมั่นถือมั่นจนเกิดความกังวลทางนั้นจิตใจว่าเพราะเมื่อว่าสิ่งทั้งหลายทั้งนั้นเสื่อมสลายแตกดับไปนะใจจึงต้องอาลัยเศร้าโศกวิปโยคว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นสิ่งที่มีรูปร่างเป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่างหรอเด้ว่าจะเป็นรูปธรรมก็ตามนามธรรมก็ตามว่าและก็ไม่ตำหนิสิ่งที่ชั่วหรือสิ่งที่ร้ายจนเกินไปมันว่าเด้ชื่นชมหลายก็บ่ได้มันเหตุให้ยึดติดและนำพาไปสู่ความเศร้าโศก ตำหนิหลายก็บ่ได้คือเอาไปที่นี่ตำหนิความชั่วของคนอื่นนี่เหตุให้จิตของเราขุ่นมัวขึ้นมาดูดิพอมายึดถือไปโกรธไปเครื่องไป ให้ไปเว้าใส่เขาคิดน้ำเขาเลยไปสุดท้ายมาเอากรรมชั่วของเขามาคิดใส่ใจเจ้าของอ่ะว่าในใจเจ้าของก็เศร้าหมองวันนี้นะเนี่ยเราว่ามันทำให้จิตใจของเราแตกกระสานซ่านเสร็จมาร่วมเป็นหนึ่งเดียวคือความเป็นอนัตตาและสุญญตานะมันแตกไปทางดีเพราะหลงหลายมันแตกไปทางชั่วเพราะว่าหลงหลายสุดท้ายมาทั้งสองทางนี้นำพาเกิดความทุกข์เนาะเด้ธัมโมรกติธรรมจาลิงรอบริว่าแต่ว่ามันจบอยู่เดี๋ยวนี้เด้ว่าฟังแล้วแล้วมันลึกซึ้งทีนี้ ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมโดยแท้ว่าบ่ให้แตกกระสานสั่นสิทธิ์จนมากเกินไปว่าอะไรจึงเป็นเหตุให้จิตใจของเราเป็นซึ่งไม่ใช่แนวทางของนักปราชญ์ว่าอะไรนี่เรียกว่าทำไมเราถึงต้องประพฤติธรรมทำไมเราต้องปฏิบัติธรรมเราต้องประพฤติธรรมเราต้องศึกษาธรรมหรือจะเป็นทำไมเราต้องภาวนาวันนี้นอกจากที่เรามีสติปัญญาในการประกอบอาชีพการงานแสวงหาทรัพย์มีสติปัญญาประกอบอาชีพการงานและแสวงหาทรัพย์ ภายนอกคือการดำรงชีวิตของตนให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยคือการบริหารจัดการให้ถูกต้องตามระบบของธรรมชาติหรือตามกรอบของศีลธรรมเราภายนอกภายในก็ต้องมาจัดระเบียบจิตใจของตนนะเพื่อไม่ให้หลงยินดีจนมากเกินไป และไม่หลงตำหนิจนมากเกินไปว่าไว้บ่ให้หลงไปทั้งสองทางการปฏิบัติธรรมคือการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าถ้าสติปัญญาของเราไม่รู้เท่าทันมันไหลไปตามความปรารถนาความต้องการเลยยึดมั่นถือมั่นสุดท้ายมาผลของการยึดมั่นถือมั่นนั้นจิตของเราไม่มีธรรมเป็นที่พึ่งของใจนะถ้าเราพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเจริญจิตภาวนาอยู่บ่อยๆด้วยเนี่ยจิตใจมันโน้มเข้าไปสู่หลักธรรมคำสอนขององค์สมมาสัมพุทธเจ้าก้าวเข้าสู่การปล่อยวางไปถึงแม้ว่าไม่สามารถปล่อยวางได้สิ้นเชิงคือขาดสะบั้นทั้งหมดแต่ก็ยังสามารถปล่อยวางได้เป็นเอกเทศเป็นเรื่อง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  หรือแม้หรือกันนั้นถ้าเรายังไม่สามารถปล่อยวางได้ทั้งหมดมันก็สามารถลดทอนความยึดมั่นถือมั่นลงถ้าเทียบกับว่ารถที่มันเบรกไม่ดีอะไรจะเกิดขึ้น โลกที่ รถที่เราใช้แล้วเบรกมันดีเนี่ย อะไรมันเกิดขึ้นแต่เบรกไม่ดีอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตมันจึงปรากฏขึ้นถ้าเบรกมันดีแล้วเนี่ยการไปไหนไปไหนไปไหนมันก็เกิดความปลอดภัยมาคำว่าเบรกก็คือสติปัญญาเนาะนะมันเบรกจิตใจของเราไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ทั้งสองฝ่าย ไม่ชื่นชมยินดีในสิ่งที่ดีมากจนเกินไปหรอกเพราะเห็นว่ามันไม่เที่ยง ไม่ให้ร้ายหรือไม่ตำหนิสิ่งที่เลวจนมากเกินไปจนทำให้จิตใจของเราเป็นทุกข์ว่านี้นี่เรียกว่าธัมโมรักติธัมมจาริงธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมโดยแท้ว่าเอารับพ้น